สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับวันนี้ครูก็จะมาชวนนักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันกันอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับชาวพุทธที่ดี นะคะอ่ะในส่วนของชาวพุทธที่ดีเนี่ยก็คือในฐานะที่นักเรียนเนี่ยเป็นชาวพุทธเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวพุทธที่ดีเราควรปฏิบัติตนกันอย่างไรนะคะะนักเรียนพร้อมกันหรือยังที่จะไปทำกิจกรรมร่วมกันถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะนักเรียนก็เตรียมหนังสือสังคมนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามแล้วก็นักเรียนเนี่ยเปิดไปหน้าห้าสิบนะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันหน้าห้าสิบนั่นเองนะคะ อ่ะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปทำกันเลยนะคะ อ่าหน้าห้าสิบนะคะข้อแรกเนี่ยก็จะให้นักเรียนเนี่ยดูภาพนะคะแล้วก็ตอบคำถาม อ่าภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยนักเรียน เป็นภาพอะไรคะ อ่าเก่งมากเลยก็คือเป็นภาพนั่งสมาธิ นะคะเป็นภาพนั่งสมาธิอ่าข้อแรกตอบก็คือภาพนี้คือ ภาพนั่งสมาธินั่นเองนะคะ ข้อที่สอง ส่งผลต่อผู้ปฏิบัติอย่างไรอ่ะเมื่อนักเรียนนั่งสมาธิเนี่ยนักเรียนจะได้อะไรจากการนั่งสมาธิ ได้อะไรเอ่ยอ่ะเก่งมากก็คือทำให้เราเนี่ยมีสมาธินะคะจิตใจเราเนี่ยสงบนะคะไม่คิดฟุ้งซ่านใช่ไหมเอ่ยอ่ะช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้อย่างมีสติ นะคะก็คือการนั่งสมาธิเนี่ย ใครที่ปฏิบัติก็จะทำให้คนนั้นเนี่ยมี สมาธิมากยิ่งขึ้นนะคะจิตใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีสมาธิอยู่ตลอดนะคะอ่านี่แหละก็คือจะส่งผลต่อผู้ปฏิบัตินะคะ ส่วนข้อที่สาม ข้อที่สามนักเรียนสามารถฝึกให้มีสติและสมาธิด้วยวิธีใดได้อีกบ้างอ่ะนอกจากการนั่งสมาธินะคะนักเรียนทำอย่างไร นะคะทำอย่างไรได้บ้างที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยมีสมาธิคะนักเรียน ทำอย่างไรบ้างคะ ทำอย่างไรได้บ้างเอ่ย อ่ะ นักเรียนคะ อย่างที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะคะ การฝึกสมาธิเนี่ย คือมันสามารถทำได้หลายอิริยาบถ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมคะ อ่า ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการทำสมาธินะคะ ก็ถือว่ามันเป็นการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาเช่นกันนะคะ อ่า ซึ่งในการฝึกสมาธิเนี่ย ก็อย่างเช่น เอ่อ อิริยาบถต่างๆ ก็อย่างเช่นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อ่า ยืน นะคะ ยืน เดิน ใช่ไหม อ่า นั่ง นอน นะคะ หรืออ่าน คิด ถาม เขียน อันนี้เนี่ย ก็คือเป็นการฝึกสมาธินะคะ อ่า เราเนี่ยควรที่จะฝึกให้ตัวเราเองเนี่ยมีสมาธินะคะ แล้วก็มีสติ ไม่ว่าจะเป็นการเดินการยืนการนั่งการนอนต่างๆเนี่ย เราจะต้องทำด้วยการมีสตินะคะ อ่า เนี่ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในการฝึกสมาธิ แล้วก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยมีสติด้วยนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปก็คือเป็นการตอบคำถามที่เขาเนี่ยกำหนดให้นะคะ อ่ะ ข้อแรก เมื่อไปทำบุญที่วัดควรปฏิบัติตนอย่างไรคะนักเรียน อ่า เวลานักเรียนไปทำบุญที่วัดเนี่ย นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร อันดับแรกเนี่ยก็คือ ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนี่ย นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรเอ่ย ควรปฏิบัติอย่างไรคะ อันดับแรกก็คือในเรื่องของการแต่งกายใช่ไหมคะ อ่ะ เวลานักเรียนไปวัดเนี่ย นักเรียนควรแต่งกายอย่างไร หืม อันนี้ก็ถือว่าเป็นมารยาทของชาวพุทธที่ดีนะคะ อ่ะ นักเรียนไปวัด นักเรียนควรที่จะแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานที่นะคะ อ่า ก็คือแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนั่นเอง ไม่ใส่สายเดี่ยวเอวลอยไปวัดใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากนะคะ อ่ะ แล้วเมื่อไปวัดเนี่ย นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร ไปถึงวัดนักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะ อ่า ในขณะที่นักเรียนร่วมพิธีทางศาสนา นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร อ่ะ ไม่พูดคุยโทรศัพท์ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ส่งเสียงดัง อ่า ไม่นั่งเล่นนะคะ นี่ก็คือการปฏิบัติตนนะคะ เมื่อนักเรียนเนี่ยไปทำบุญที่วัด ใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากเลย นะคะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นการเข้าร่วมศาสนพิธีต่างๆ ส่งผลดีอย่างไร เมื่อนักเรียนเข้าร่วมศาสนพิธีต่างๆเนี่ยจะส่งผลดีต่อนักเรียนอย่างไรคะ อ่ะ ก็คือ คือในส่วนของทำให้ปฏิบัติศาสนพิธีเนี่ยได้ถูกต้องใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นการสืบทอดศาสนาใช่ไหมเอ่ย อ่ะ เก่งมากนะคะ อ่ะ ข้อที่สามก็คือการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ มีจุดประสงค์หลักในเรื่องใดคะ อ่ะ จุดประสงค์หลักก็คือเป็นการประกาศว่าตน ยอมรับนับถือพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจ แล้วก็เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่สี่ก็คือการจัดโต๊ะหมู่บูชา มีหลักในการจัดอย่างไรเอ่ยนักเรียน อ่า ในการจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะ ก็คือเราจะต้องมีการจัดให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนที่กำหนดให้นะคะ หรือว่าเขามีการกำหนดเอาไว้แล้ว ว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ในการจัดโต๊ะหมู่บูชา ก็จะมีการ จัดแบบเป็นหมู่นะคะ อ่า ก็จะมี โต๊ะหมู่ห้านะคะ หมู่เจ็ด แล้วก็หมู่เก้านะคะ เนี่ยตามภาพเห็นไหมคะ ตามภาพเนี่ยก็คือหมู่ห้านะคะ อ่า นี่ก็คือการจัดโต๊ะหมู่บูชานั่นเองนะคะ ข้อที่ห้า ในฐานะที่เป็นศาสนา ศาสนิกชนที่ดี เมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนาควรปฏิบัติตนอย่างไรเอ่ย ก็คือ อ่ะ เก่งมากนะคะ ก็คือการเข้าร่วม เอ่อ พิธีกรรมทางศาสนานะคะ หรือเกี่ยวกับบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นั่นเองนะคะ นักเรียน อ่า ก็คือนักเรียนสามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะคะ ช่วยทำความสะอาดศาสนสถาน ศาสนวัตถุก็ได้นะคะ ปฏิบัติตนเป็นคนดี ทำในสิ่งที่ดีช่วยเหลือ อ่า สังคมก็ได้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมที่เราทำร่วมกันก็มีเพียงแค่นี้นะคะ อ่า นักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะทำได้นะ อ่า เก่งกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้ อ่า สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อ่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย